ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก่อนเข้ารายการ ช่องมกทายกจ้านเป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าประวัติครูบาอาจารย์และประสบการณ์ของพระเกจิอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมถึงเรื่องราวเครื่องรางของขลังต่างๆของไทยหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านชอบฟังเรื่องเล่าแนวนี้ช่องมกทายกจ้านก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นช่องใหม่ป้ายแดงยังไงก็ลองเข้าไปรับฟังกันดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ
รุก
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น POK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ AI เป็นฝั่งสีแดงนะครับส่วนฝั่งสีขาวเป็นของผู้เล่น POK เอาละครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการเข้าตีกันในเกม กระดานนี้ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนครับสำหรับผู้เล่น POK หมากขาวเลือกเดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมา AI เลือกยันเบี้ยหน้าโคนขึ้นไปครับ สวนปูเบี้ยขึ้นมาเลยสำหรับผู้เล่น POK โกงเบี้ยเป็นม้าขวาโอ้โห AI ชิงจังหวะกินตัดทำลายครับจังหวะนี้ มาดูกัน AI นั้นในกระดานนี้จะบุกผู้เล่น POK ให้เราได้ศึกษาในรูปแบบไหนกันนะครับ จังหวะนี้กินเบี้ยรักษาโครงเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK AI เลือกเดินเม็ด ครับ พยางโคนมาตำแหน่งนี้สำหรับผู้เล่น POK น่าจะขึ้นมาเตรียมตัวปลูกเบี้ย AI ทิ่มเบี้ยกลางกระดานขึ้นไป ยังจุด center อ๋อครับผมแหมได้บอพอดีครับเลือก ทิ่มเบี้ยสูงครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ AI จะรับมือเบี้ยสูงของฝั่งผู้เล่น POK ด้วยวิธีไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาครับขึ้นเรือครับ AI ปู2เบี้ย โดดมาสำหรับผู้เล่น POK AI ทิมเบี้ยขึ้นไป จะกินตัดเลยไหมครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกสังหารเบี้ย AI เข้ามาครับกินฉี่เข้ามา เปิดเบี้ย AI เข้ามาครับจังหวะนี้แม่โอ้โห AI จำเป็นต้องกินสวนขึ้นไปครับ แม่ จังหวะนี้ได้2เบี้ยครับสำหรับ ผู้เล่น POK สถานการณ์ตอนนี้ AI เป็นรองนิดหน่อยครับ หรือว่าจะเป็นแผน AI ครับเรามาดูกัน ถอยม้ากลับ AI เริ่มเน้นเกมตั้งรับครับจังหวะนี้โอ้โห AI ทะแยงเม็ดมา ทำลายเบี้ยสูงตัวนี้แม่เกะกะเหลือเกินครับ AI บอกเกะกะครับต้องรีบทำลายทิ้ง จังหวะนี้ครับกิน เม็ด AI ใช้โคน สังหารเบี้ยสูงของฝั่งผู้เล่น POK โอเคครับจังหวะนี้ เลือกเดินเรือ มา กดต่อขุน ของฝั่ง AI ครับจังหวะนี้ครับขออภัย AI ครับเริ่มเน้น เกมริมกระดานฝั่งขวาครับเน้นปีกขวา ทแยงเม็ดครับเตรียมขยายหมาก สำหรับหมากขาวของฝั่งผู้เล่น POK AI ปูสามเบี้ย สวยงามครับ โอ้โห AI ครับปูเบี้ยริมอีก ปูสี่เบี้ยกันเลยทีเดียวครับสำหรับ AI ในกระดานนี้ ดูว่าจะโชว์แต้มเด็ดแต้มเซียนแบบไหนให้เราได้ดูกัน AI โหลดม้ามา AI ไม่สนใจครับ AI ปูไปเลยครับ5เบี้ย โอ้โห damage แรงเหลือเกินครับ5เบี้ยริมกระดานฝั่งขวา ปีกขวา จังหวะนี้ครับเลือกอยู่ไม่ได้ครับเดินเรือมากด โอ้โหแต้มกดเรือของฝั่งผู้เล่น POK หมากขาวก็ถือว่ารุนแรงครับ AI หลบไหมAI ครับยังไม่หลบครับ ทะแยงโคน ขึ้นโคนไปไล่ม้า ม้าหลบ เอาละครับ AI ทิมเบี้ยริม สวนขึ้นมายัน AI กินตัดไหมกินตรงกินตัดไหมครับจังหวะนี้ ไม่ครับผม AI เลือกปิดประตูไว้เลยครับ บล็อกปีกขวาไว้เลยจังหวะนี้ ไปไงต่อครับเราเล่น POK ครับเลือกขยายเม็ดขึ้นมา มาดูว่าเม็ดตัวนี้จะมาทำอะไรครับเนี่ย ยังไม่เห็นตาเดินนะครับเม็ดตัวนี้หรือมาเพื่อป้องกัน AI โดดม้ามาผูกไว้ ผูกกันไว้ครับ ผูกเช่นเดียวกันครับผูกม้า AI ขึ้นขุน ผูกเรือ ถอยม้ากลับครับสำหรับผู้เล่น POK สงสัยครับเตรียมตัวกิน โคนตัวนี้ของ AI AI จะยอมให้กินง่ายๆหรือเปล่า แม่ไม่ยอมครับเลือกเดินเรือผูกโคนจังหวะนี้ ซ้อนเรือครับแม่ นี่ครับผู้เล่น POK แสบจริงๆ AI ทำไงครับเนี่ยเดิน ม้ามาป้องกันครับผมจังหวะนี้ นะครับโดดม้ามาโจมตีโคนหรือเปล่าจังหวะนี้ผู้เล่น POK โดดม้ามาตำแหน่งนี้มีแต้มอะไรหรือเปล่าครับก็ยังไม่มีแต้มอะไรนะครับอาจจะมาเพื่อรอจังหวะเข้าทำจังหวะเข้าตีนะครับ ครับ AI โยกขุนโอ้โหจังหวะนี้ครับโดดม้ามาสังหารโคนเลย สวบเข้าไป โอ้โหแต้มนี้ครับถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นนะครับว่า AI นั้น เล็งแต้มไหนอยู่นะครับผม AI เลือกจับม้ากินเม็ด โอ้โหเอาละครับเป็นเรื่องครับจังหวะนี้ผู้เล่น POK จะทำยังไงครับเนี่ย โอ้โห แม่เจาะเข้าแล้วครับสำหรับหมากแดงของ AI เลือกโยกขุนหลบ กินม้าครับไปตามระเบียบ ใช้ม้ากินเรือไปตามระเบียบครับจังหวะนี้ เอาละครับ AI เริ่มที่จะ มีอะไรให้เราได้เห็นครับ AI ทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไป หมากขาวชักม้ากลับครับจะต่อเรือเลยไหมครับสำหรับ จังหวะนี้ AI ไม่ต่อครับเลือกโยกเรือหลบ ผู้เล่น POK ครับตัดสินใจ เดินโคนเข้ามาเสริมกำลังทางปีกซ้ายครับ AI เดินเรือมาจังหวะนี้ โอ้โหมาดูว่า AI คิดจะทำอะไรครับ ครับ เสริมโคนขึ้นมา AI ครับเดินเรือมาตำแหน่งนี้ ครับเดินโคนขึ้นมา ยันเบี้ยไว้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI เฉียงโคนขึ้นมาเสริม โอ้โหโคนตัวนี้ โอ้โหตัดสินใจครับ โยนม้าเข้าไปแลกเลย AI ใช้ม้ากินครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาละครับ เริ่ม บุกครับ AI จากหมากตั้งรับเริ่มที่จะมี ลูกสวนกลับครับสำหรับหมากแดง AI ครับเดินเรือมาตำแหน่งนี้ เป็นโอเคโอ้โห เฉียงโคนลงบ่อโจมตีม้า AI จังหวะนี้ครับ AI ตัดสินใจไม่โดดม้าหนีครับไม่โดดม้าถอยครับเลือกตัดสินใจโดดม้า ทะลวงขึ้นไปครับ เอาละครับ ผู้เล่น POK ต้องตั้งการ์ดดีๆครับจังหวะนี้ อาจจะโดนหมัดอัปเปอร์คัต AI ได้ AI เดินเรือมากดเส้นนี้ครับ ถือว่าเป็นรูปแบบการ ขยายหมากที่น่าศึกษามากครับในกระดานนี้ AI นั้นได้จังหวะทำลุกฆ่าทีเดียวนี่เกมเปลี่ยนเลยครับ เกมหมากรุกในกระดานนี้ถึงกับเปลี่ยนเลยทีเดียว จากหมากที่เป็นรองเริ่มที่จะเป็นต่อครับ AI เอาละครับ เรามาดูกันว่า ผู้เล่น POK จะ มีลูกโต้กลับ AI ด้วยวิธีไหนครับ เดินเรือมาเส้นนี้ AI ปาบเขาให้ ผู้เล่น POK นั้นพยายามที่จะขยายหมากมาทางริมกระดานฝั่งซ้ายครับ AI ก็ ตอนนี้ก็เหมือนจะดูเชิงอยู่ มาครับเรื่อยๆมาเรียงๆครับเบี้ย2ตัวนี้ AI จะรับมือด้วยวิธีไหนกันครับเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดดูตัวหมากนั้น ผู้เล่น POK นั้นน่าจะได้เปรียบกว่า โอ้เบี้ยมาเลยครับแม่บีบปีกซ้ายมาสำหรับผู้เล่น POK แหมเชือดนิ่มๆนะครับจังหวะนี้ AI ซ้อนเรือ เห็นอะไรแล้วหรือเปล่าครับ AI เดี๋ยวเรามาดูกัน แต้ม AI มาศึกษาแต้ม AI ในกระดานนี้กัน ขึ้นขุน เอาละครับเกมเริ่ม สูสีผู้เล่น POK นั้นได้เปรียบทางปีกซ้ายนะครับ ส่วน AI นั้น เกมตั้งรับทางปีกขวานั้นค่อนข้างที่จะ เป็นต่อ จังหวะนี้ AI เลือกตัดสินใจโดดม้ามาตำแหน่งนี้เลือกโยก ขุนหลบไปทาง ริมกระดานฝั่งขวา AI โดดม้ากลับมาฟาดลุก จี้ม้าครับ โดดมาฟาดลุกอีกที จังหวะนี้ เลือกประกบม้าเลยครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น POK AI โดดม้ามาตำแหน่งนี้ จะแลกโคนแลกอะไรหรือเปล่าครับ AI จังหวะนี้ มีการแลกโคนให้เห็นหรือเปล่า ครับเฉียงโคนมา บุกทะลวงเข้ามาทางปีก ขวาของ AI ครับแม่ครับ AI โดนเจาะเข้าแล้วครับเนี่ย โดนเจาะไข่แดง รับมือด้วยวิธีไหนครับ AI เดินเรือมาเส้นนี้ ถือว่าสูสีครับ นะครับโดดม้ามาเสริม อาจจะเตรียมตัวจับกินเบี้ย AI ไม่ปล่อยครับซ้อนเรือ ผูกเบี้ยแล้วก็เป็นการกดต่อขุนของฝั่งขาวไปในตัวครับจังหวะนี้ถือว่าเดี๋ยวมาดูกัน AI คิดอะไรอยู่ครับ ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงที่จะ ถอดหมากทะลุบุกโป่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย AI ปูเบี้ยครับปูสามเบี้ยขึ้นไปจังหวะนี้โจมตีม้า ใช้เลือกตัดสินใจใช้เบี้ยกินสวนขึ้นมา AI โดดม้ากลับมากิน จังหวะนี้ผู้เล่น POK ไม่เลือกที่จะทำลายม้า AI ด้วยโคนนะครับแต่เลือก ขยายเรือขึ้นมา เริ่มบีบตำแหน่งขุนของฝั่งแดง จะทันการหรือเปล่าครับจังหวะนี้ AI นั้นเลือกตัดสินใจโดดม้าหนี มาตำแหน่งนี้ เปิดลุกครับ จะได้กินม้าฟรีหรือเปล่า ไม่ยอมครับสำหรับผู้เล่น POK แม่ ผู้เล่น POK บอกว่าเด็กน้อยครับ AI เดินเรือเข้าไป ตีลุก เอาละครับ AI เริ่มบุก ม้าก็เสร็จไปตามระเบียบเนี่ยนะครับถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับคงจะเห็น ความคิดของ AI ในแต้มนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้มาดูกันผู้เล่น POK จะแก้ไขด้วยวิธีไหน เลือก ทะแยงโคน เลือกเดินโคนมาทำลุกครับจังหวะนี้ผู้เล่น POK AI ต้องหลบครับโยกขุนหลบมาริมกระดานเลย เสริมโคนสิครับสำหรับผู้เล่น POK จะทันการหรือเปล่าครับเนี่ย มันอยู่ที่ใครจะไวกว่ากันครับจังหวะนี้ AI ยืดเรือครับมาตำแหน่งนี้ มีม้าผูกอยู่ ตัดสินใจ กินเบี้ย แม่ จบเลยไหมครับเนี่ยจังหวะนี้ จบเลยครับผม AI นั้นก็เลือกเดินเรือตัวนี้ครับมา ฟาดลุกทำลุกจนที่จุดนี้ครับ แม่ถือว่าสวยงามครับในการทำลุกจน สอดประสานกันระหว่างเรือ2ตัวแล้วก็ม้าครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีรูปแบบการ ขยายหมากที่สนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นกรณีที่น่าศึกษาสำหรับผู้ที่เลือกสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ เกมนี้ก็พลิกกันไปพลิกกันมานะครับเปลี่ยนกันเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายรับนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความสนุกนะครับแล้วก็อีกอย่างก็น่าศึกษามากได้สาระมากครับสำหรับหมากรุกไทยในกระดานนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต่อสู้หมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกไทยที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบสนใจในการเล่นหมากรุกไทยได้เก็บไว้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาฝีมือให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ